เศร้า ภรรยาคุณตู่เสียชีวิตแล้ว ไม่กี่วันมานี้เราเพิ่งได้เห็นการรายงานเกี่ยวกับชีวิตของตลกชื่อดัง ตู่ตาหวานเชิญยิ้ม ที่ทราบว่าเขานั้นได้เจอกับสถานการณ์ปัจจุบัน เป็นคนหนึ่งที่ต้องไร้งานมา สาม ปี หนำซ้ำเจอมรสุมชีวิตมากมาย ภรรยาคู่ชีวิตล้มป่วยหนัก โดยป่วยด้วยโรคมะเร็งสมองและเนื้องอกในสมอง ล่าสุดทางด้านเฟซบุ๊กของตู่ตาหวานได้โพสต์ข้อความสุดอาลัยถึงภรรยาอันเป็นที่รักว่า เธอคือนางฟ้าของฉันนะ ไปอยู่บนสวรรค์ เป็นนางฟ้านะ เพราะเธอชอบสวดมนต์ตั้งแต่เป็นสาว เธอไม่เคยทำบาปเลย เธอซื่อสัตย์ต่อครอบครัวมาโดยตลอด ต่อมาก็ได้โพสต์อีกว่า กราบเรียนเชิญผู้สูงเกียรติที่เคารพ ถ้าหากท่านใดติดภาระสำคัญ หรือไม่ว่างจริงๆ และถ้าใครว่าง จะสละเวลาอันมีค่าของทุกท่าน เชิญรดน้ำ นางสาวปู สามินีชูใจ แล้วสวดเลยวันแรกที่วัดใหม่ประดิษฐารามติดกับโรงพยาบาลนครชัยศรี กราบขออภัยที่มิอาจสามารถมาเชิญได้ด้วยตัวเองครับ ซึ่งหมายกำหนดการรดน้ำของภรรยาคุณตู่ตาหวานนั้น มีดังนี้ค่ะ วันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเก้า ธันวา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สวดอภิธรรมตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป รดน้ำศพวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม เวลา สิบเก้านาฬิกา สำหรับวันพฤหัสบดีที่ สามสิบ ธันวาคม เวลา สิบหกนาฬิกา ประชุมเพลิงเก็บกระดูกที่วัดใหม่ประดิษฐาราม จังหวัดนครปฐม ทางทีมข่าวขอแสดงความเสียใจกับคุณตู่ตาหวาน เชิญยิ้มและครอบครัวมาณที่นี้ด้วยค่ะ